สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญของจังหวัดพะเยานะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าองค์หลวงนะครับ หรือพระเจ้าตนหลวงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ นะครับ นี่สมัยก่อนเนี่ยเป็นอำเภอพะเยานะ จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น อำเภออำเภอเมืองนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ นี่นะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นเหรียญรมดำนะครับ แต่สภาพเหรียญเนี่ยจะไม่จะใช้สึกมานะ รมดำรุ่นนี้นะด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับ พบเจอเนี่ย ก็จะมีเนื้อตะกั่วกับเนื้อทองแดงรมดำนะ เท่าที่พบเห็นบ่อยๆนะครับ แบบนี้นะ ตามประวัติบอกว่าสร้างประมาณปีสองสี่เก้าเจ็ดนะเขาเล่ามานะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะมีที่เป็น รูปด้านหน้าเป็นรูปครูบานะครับ แล้วด้านหลังเป็นพระเจ้าตนหลวงแบบนั้นจะแพงกว่านะครับแบบนี้สวยๆนะก็อยู่หมื่นหมื่นกว่าบาทนะ แต่สภาพนี้อยู่หลักพันนะ นะครับ หลักพันต้นๆเลยนะครับสามสี่พันนะประมาณนี้นะครับนะ นะครับ ข้างๆจะเป็นเกลียวเชือกแบบนี้นะครับ นะ นะครับ ขอบเหรียญนี้สึกนะครับ ก็เลยจะไม่เห็นขอบตัดนะก็จะเป็นยุคเก่านะครับนะ ด้านหลังเป็นยันห้าแบบนี้ ใครมีนะแบบนี้เช่าหากันนะครับ แบบนี้หลักพันนะครับนะ สวยๆรมดำเต็มๆหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นรูป อ่าเป็นด้านหน้าเป็นรูปเป็นครูบาศรีวิชัย และด้านหลังเป็นพระเจ้าตนหลวงสวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับเป็นกระไหลทองนะแบบนั้น ใครมีนะส่งรูปมาดูได้ที่ Line id แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะ แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ ขอบคุณครับ